สวัสดีครับ คลิปนี้มาชมใบเรียงเบอร์แม่น้ำหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นงวดวันที่ 16 ธันวาคม 68 นะครับ และแนวทางมกรา69 นะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจ มหาฤกษ์เด่นนะครับ 2 มกรา69 นะครับ เด่น 5 6 8 9 นะครับ นี่เพื่อนคู่คิดนะครับ 67 63 68 69 47 97 369 164 นะครับ นี่บัวทอง บัวทองให้ 53 56 54 นะครับ 953 นะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังให้อะไรมาเอ่ย นี่รัฐบาลไทยนะครับ 2 มกรา69 อันนี้เลขธูปปู่นะครับ 659 แล้วก็มีสิงห์เหนือนะครับ สิงห์เหนือ เด่น 66 นะครับ 69 66 69 60 61 นะครับ 80 81 83 นะครับ แล้วก็ 88 นะครับ โชคลาภพีระมิดนะครับ 91 นะครับ 30 31 40 45 46 นะครับ 70 73 76 78 นะครับ อันนี้ก็เป็นพญาคันคากนะครับ พญาคันคากนี่ให้มีเด่น 55 นะครับ 55 55 58 59 50 51 นะครับ เด่น 589 เอาให้รวยนี่เด่น 99 นะครับ 93 94 98 90 นะครับ ก็มีโชครายวัน อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะประมาณนี้เด้อ อันนี้ของแม่น้ำหนึ่ง โอเคครับ สวัสดีครับ คลิปสั้น